รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
ประการที่เจ็ดเห็นไหมที่รักฉันอ่านได้ทั้งเจ็ดอย่าง ประการที่เจ็ดอธิษฐานทันทีที่เห็นสัญญาณของปัญหาต่างๆอธิษฐาน การใช้เวลา ส่วนตัวกับพระเจ้า เป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ที่จะนำ การปกป้องมาเหนือชีวิตของคุณจากมารซาตาน ฉันไม่ได้พูดเกี่ยวกับการใช้เวลาที่โบสถ์ ฉันกำลังพูดถึงคุณและพระองค์ มีการนัดกัน ให้สิ่งนี้มาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของคุณ ถ้าคุณสามารถ ฉันไม่รู้ว่าคุณจัดการชีวิตของคุณยังไงหรือ อะไรที่คุณชอบหรือไม่ชอบ แต่สำหรับฉัน ฉันจะตื่นนอนในตอนเช้า และใช้เวลากับพระเจ้าเป็นสิ่งแรก ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ชอบฉันในวันนั้น กาแฟกับพระเยซู ว้าว เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ทอมมี่บาร์เน็ตบอกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีคาเฟอีนจนกว่าการเจิมจะเริ่มขึ้น และมีหลายคนที่คิดว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรระหว่างเวลานั้น ฉันคิดว่ามันไม่สำคัญว่าคุณจะทำอะไร ฉันไม่คิดเลย ฉันคิดว่าสิ่งสำคัญคือแค่คุณ คุณให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรก พระเจ้าลูกไม่อยากเริ่มวันนี้เลยถ้ายังไม่ได้คุยกับพระองค์ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ห้านาที ให้เราทำตัวให้ฉลาดพอที่จะไม่ออกจากบ้านโดยที่ยังไม่ได้คุยกับพระเจ้า อาเมนไหม อย่าเพิกเฉยต่อพระเจ้าและรอจนกว่าคุณจะมีปัญหาจึงวิ่งเข้าหาพระองค์และคาดหวังว่าพระเจ้าจะแก้ปัญหาของคุณ จะมีสิ่งอัศจรรย์มากมายเกิดขึ้น เมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า มีสิ่งหนึ่งในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดบอกว่าเราได้รับการปกป้องจากลิ้นที่ทะเลาะวิวาท พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณได้รับการปกป้องจากคนที่นินทาคุณและพูดถึงคุณ และฉันชอบมันเป็นพิเศษเพราะฉันรู้อยู่แก่ใจว่าคุณไม่สามารถอยู่ในจุดที่ฉันอยู่ได้โดยที่ไม่มีใครพูดถึงคุณได้ เขาไม่สนว่าคุณจะทำอะไรไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบคุณ สดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อยี่สิบพระองค์ทรงซ่อนเขาไว้ใต้ร่มพระพักตร์พระองค์ ให้พ้นจากการปองร้ายของมนุษย์ พระองค์ทรงยึดเขาไว้ให้ปลอดภัย ใต้ที่กำบังของพระองค์ให้พ้นจากลิ้นที่ทะเลาะวิวาทมีกี่คนที่ต้องการการรับประกันอย่างนี้มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะพูดถึงฉัน มันไม่สำคัญเลยเพราะพระเจ้าทรงอยู่ข้างฉันและพระองค์จะทรงดูแลมันเองเห็นไหม <laughs> ในสดุดีบทที่สามสิบสามข้อสิบสามถึงห้าสิบไม่ใช่ค่ะอพยพบทที่สามสิบสามข้อสิบสามถึงสิบห้า โมเสสกล่าวว่าขอพระองค์ทรงโปรดสำแดงมรรคาของพระองค์ ฉันชอบมากเขาไม่ได้ขอรถคันใหม่ หรืออูฐตัวใหม่อะไรก็ตามที่ใช้เดินทาง เขาบอกว่าถ้าพระองค์รักข้าพระองค์ขอทรงสอนข้าพระองค์ มันเป็น คำพูดที่เป็นผู้ใหญ่ ถ้าพระองค์รักข้าพระองค์ขอทรงสอนให้ประพฤติตัวเหมือนพระองค์ ฉันคิดว่าบางครั้งเราก็อธิษฐานผิดเราอธิษฐานขอในสิ่งที่ผิดจงแสวงหาพระเจ้าก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งอื่นๆให้ เราไม่จำเป็นต้องแสวงหาสิ่งอื่นๆมากมายคือมันไม่ผิดที่เราจะขอบางอย่างที่เราต้องการจากพระเจ้าแต่คุณไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับสิ่งนั้น กลับไปทำสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างให้คุณดีกว่า จงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทาน ตามใจปรารถนาของท่าน และบัดนี้ถ้าข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์แล้วขอโปรดสำแดงพระมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์จะรู้จักพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์และขอทรงนับชนชาตินี้เป็นประชากรของพระองค์พระองค์ตรัสว่าเราเองจะไปกับเจ้าเราจะให้เจ้าได้พักและโมเสสจึงกราบทูลพระองค์ว่าถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปกับข้าพระองค์ก็ขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์ขึ้นไปจากที่นี่เลย ฉันไม่สนใจที่จะมาที่นี่ในวันนี้เว้นแต่พระเจ้าอยู่ที่นี่ และฉันจะทำทุกอย่างในฐานะคนคนหนึ่งเพื่อจะแน่ใจว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือฉันก่อนที่ฉันจะมาเทศนาที่นี่ อาเมนไหม ฉันพูดเสมอว่าฉันไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการพูดดังนั้นฉันจะต้องมีการเจิมจากพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จึงจะได้ผล ฉันไม่ใช่ entertainer การสอนของฉันจะไม่มีผล หากไม่ใช่การเจิมจากพระเจ้าและทางเดียวที่คุณจะมีการเจิมได้ก็คือต้องใช้เวลากับพระเจ้า สิ่งที่คุณใช้เวลาแสดงให้เห็นว่าอะไรสำคัญกับคุณ แต่ฉันมั่นใจว่าคุณรู้ว่ามารซาตานจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณไขว้เขว มันก็เกิดขึ้นกับฉัน และมันทำให้ฉันแย่ลงมันเหมือนกับฮือ แต่พระเจ้าก็ทรงเข้าใจสิ่งเหล่านั้นเช่นกัน พระเยซูใช้เวลาในการอธิษฐานเป็นประจำ เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบบอกว่าสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้ารับพลังผ่านการเป็นหนึ่งฉันหมายถึงหนึ่งเดียวกับพระเจ้าดึงความแข็งแกร่งของคุณจากพระองค์ความแข็งแกร่งที่ไร้ขอบเขตที่มอบให้เรา พระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานพระองค์ทรงอธิษฐานทั้งกลางวันและกลางคืน และการอธิษฐานคือการคุยกับพระเจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ฝ่ายวิญญาณมากไม่จำเป็นต้องใช้เสียงที่แตกต่างกันเวลาอธิษฐาน โอ้พระเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ แค่ <laughs> แค่เป็นตัวของตัวเองและคุยกับพระเจ้าสัตย์ซื่อกับพระองค์ ฉันเขียนหนังสือการเฝ้าเดี่ยวจากสดุดีฉันยังไม่รู้ว่าวางขายหรือยังนะยังไม่วางขายใช่ไหม โอเคยังไม่ได้ขายการเฝ้าเดี่ยวจากพระธรรมสดุดี มันอาจจะวางขายสิ้นปีนี้ฉันก็ไม่รู้อืม และสิ่งที่เป็นพระพรมากสำหรับฉัน เมื่อฉันอ่านพระธรรมสดุดีฉันได้เห็นความสัตย์ซื่อของกษัตริย์ดาวิดที่มีต่อพระเจ้าว่าเขารู้สึกยังไง คุณบอกพระเจ้าได้ว่าคุณรู้สึกยังไง ไม่เป็นไรคุณมีความรู้สึกบอกพระองค์ด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงและบอกพระองค์ด้วยว่าคุณเชื่ออะไร และนั่นคือสิ่งที่คุณจะพบได้ในพระธรรมสดุดีฉันหมายถึงกษัตริย์ดาวิดก็ ข้าไม่ชอบแบบนี้ข้าไม่ชอบแบบนั้นเมื่อไหร่จะตอบคำอธิษฐานสักทีแต่ มีคำว่าแต่เสมอแต่ข้าพระองค์จะเชื่อในพระองค์เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อข้าพระองค์ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการมอบสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณในวันนี้กับโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้รับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรากรุณาอย่าออกไปจากที่นี่ โดยที่คุณยังไม่ได้ยอมจำนนชีวิตของคุณต่อพระเจ้า คุณจะไม่มีอะไรดีเลยถ้าคุณดำเนินชีวิตด้วยตัวของคุณเอง และบางคนคิดว่าโอ้ถ้าเป็นคริสเตียนแล้วพวกเขาจะไม่มีเวลาสนุกเหมือนเดิมแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยเราด้วย การเมาค้างมันสนุกเหรอ ฉันจะมีประชุมเมาค้างในเช้าวันอาทิตย์ ฉันจะทำมัน ฉันยอมปวดหัวหรือเมาค้าง การทำสิ่งเหล่านี้หรือยอมเหนื่อยในการจัดการประชุมมากกว่าการทำสิ่งอื่นๆ อาเมนไหม ถ้าเราใช้เวลาในการทรงสถิตของพระเจ้าเราจะมีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ มีความสดชื่นในการทรงสถิตของพระเจ้า เราจะได้รับกำลังใหม่เมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า ผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับกำลังใหม่ พระเยซูตรัสว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา สิ่งแรกที่คุณทำเมื่อคุณเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ไปหาพระองค์ สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง กล่าวว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด อาศัยอยู่หมายถึงการมีชีวิตอยู่และยังคงอยู่ไม่ไปไหน ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงถาวรภายใต้ร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้ซึ่งไม่มีอำนาจใดจะต่อสู้ได้ ชัยชนะส่วนตัวเหนือปัญหาส่วนตัวมาจากการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้า ฉันชอบมาก ฉันไม่เคยพูดมาก่อน ใช้เวลาส่วนตัว กับพระเจ้า คือสิ่งที่เราจำเป็นในการแก้ปัญหาส่วนตัว มันก็ดีนะที่คุณไปโบสถ์ ฉันดีใจที่คุณดูรายการของฉัน สิ่งเหล่านั้นก็ดี แต่ฉัน ฉันจะบอกความจริงกับคุณเท่าที่ฉันอยากให้คุณดูรายการทีวีของฉัน ถ้าคุณมีทางเลือกระหว่างดูรายการของฉัน สามสิบ นาที หรือใช้เวลา สามสิบ นาทีกับพระเจ้า ฉันอยากให้คุณใช้เวลากับพระเจ้ามากกว่า อาเมน เอาล่ะ คุณอาจจะให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงก็ได้ คุณอาจจะแบ่งเวลาสักชั่วโมงหนึ่ง เพื่อดูรายการของฉัน แล้วหลังจากนั้นคุณกับพระเจ้าก็ใช้เวลาเรียนพระวจนะและพูดเกี่ยวกับ สิ่งที่ฉันสอน จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี พวกท่านจะให้คนอื่นด้วยปริมาณเท่าใด พวกท่านก็จะได้รับปริมาณเท่ากัน เลิกนั่งบนม้านั่งที่โบสถ์แล้วคาดหวังว่าคนอื่นจะทำทุกอย่างให้คุณ ถ้าคุณต้องการบางอย่างจากสิ่งนี้ ให้จดบันทึกลงในสมุดหรือสั่งซื้อชุดคำสอนเรื่องนี้ และเปิดดูข้อพระคัมภีร์ทุกข้อที่ขึ้นมาบนจอ อ่านและศึกษามัน มันมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณจะออกแรงนิดหน่อย มาถึงข้อพระคัมภีร์ที่ดีและเราจะไปประการที่สาม สดุดีบทที่ห้าสิบสามข้อสองพระเจ้าทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีคนใดบ้าง ที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้าเสาะหาและขอด้วยความสิ้นหวัง ใครบ้างในที่นี่ที่เอาเป็นเอาตายกับพระเจ้า นานมาแล้วพระเจ้าตรัสกับฉันว่าจอยซ์เจ้ารู้ตัวไหมว่าเจ้าสิ้นหวังตลอดเวลา เพราะว่ามีคนหลายคนที่เข้าหาพระเจ้าเมื่อพวกเขามีปัญหาที่สิ้นหวังแต่เอาจริงๆเราสิ้นหวังน่าสงสาร และน่าสมอะไรสักอย่างอ๋อน่าสมเพชใช่น่าสมเพชและน่าสงสาร ฉันคิดคำเกือบไม่ออก ใช่แล้วน่าสมเพชและน่าสงสาร ชีวิตของเราจะยุ่งเหยิงถ้าไม่มีพระเจ้า เราไม่สามารถผ่านวันหนึ่งได้โดยทำตัวให้ถูกต้องได้ถ้าเราไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าและไม่ได้บอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วย ลูกทำโดยไม่มีพระองค์ไม่ได้และฉันคิดว่าพระเจ้าชอบให้คุณพูดแบบนั้น กระซิบบอกพระองค์ว่าเรารักพระองค์ เรารักพระองค์ ประการที่สามเอาชนะมารด้วยคำพูด เราไม่ต้องพูดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้มีกี่คนที่รู้ว่ามีพลังในคำพูด ฉันคิดว่าเรารู้อยู่แล้วแต่เรายังไม่รู้ลึกเท่าที่เราจำเป็นต้องรู้ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่พูดบางอย่างที่โง่เขลาออกมา แต่ก่อนที่คุณจะเข้าใจคำพูดคุณจะต้องจัดการเกี่ยวกับความคิดก่อน เพราะ ความคิดกลายเป็นคำพูด และจากนั้นก็เป็นการกระทำ ดังนั้นเราต้องปรับความคิดใหม่ ถ้าคุณอยากเป็นอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เป็น และมีอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เรามีเราต้องเรียนรู้ที่จะคิดเหมือนที่พระเจ้าคิด ทุกๆคนต้องการคำสอนเกี่ยวกับความคิดและคำพูดตลอดเวลาความคิดและคำพูด สองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่และห้าเพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์อาวุธของเลือดและเนื้อ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลจอมปลอมทั้งหลายและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าความจริงฟังตรงนี้ค่ะและเราทุกคนพูดพร้อมกันและเรา จะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์พระเมสสิยาผู้ได้ทรงได้รับการเจิม ทุกๆความคิดที่เรามี นาทีที่พระวิญญาณทำให้เราตระหนักถึงมัน บางครั้งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระและไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่พระวิญญาณจะทรงทำให้เราทราบสิ่งต่างๆถ้าเราขอจากพระองค์ นาทีที่พระวิญญาณทำให้เรารู้ถ้ามันไม่ตรงกับพระคำก็ให้เราหยุดคิดทันที และบางคนคิดว่าพวกเขาไม่สามารถควบคุมความคิดของพวกเขาได้คุณแค่คิดอะไรก็ตามที่เข้ามาในหัวของคุณ แต่ฉันพบว่าถ้าฉันไม่ต้องการคิดอะไรที่โง่เขลาฉันก็สามารถคิดอะไรที่ดีได้ ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น อำนาจของความตายและชีวิตลองคิดดูสิฉันมีอำนาจ ที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือเศร้าได้ ฉันมีอำนาจที่จะเสริมสร้างคุณหรือทำลายคุณได้ แค่ด้วยคำพูด แค่คำพูด และทุกวันนี้เรามีคำพูดที่ล่องลอยไปทั่วโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย อย่า เสียเวลาของคุณ ฟังคำนินทา ในโซเชียลมีเดีย และคุณได้ยินไหมคุณได้อ่านไหมไม่ ไม่สนใจแม้แต่น้อย ฉันไม่ส่งรูปให้ใครดูตอนที่ฉันกำลังกินข้าว ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเราคิดว่าทุกคนต้องการรูปทุกๆอย่างที่เราทำ คือเราอยู่ในโลกที่แตกต่างมาก แน่นอนตอนนี้หลายอย่างดูแปลกสำหรับเราเพราะเราอยู่มานานแล้ว ใครเห็นด้วยบ้างว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เสียเวลามากที่สุดในโลก ระวังอย่าเสพติดกับสิ่งเหล่านี้ อิสยาห์บทที่ห้าสิบกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายประทานแก่ข้าพเจ้าให้มีลิ้นของผู้ที่รับการสั่งสอนเพื่อข้าพเจ้าจะรู้จักการค้ำชูคือค้ำชูผู้อิดโรย ทุกๆเช้าพระองค์ทรงปลุกพระองค์ทรงปลุกหูของข้าพเจ้าเพื่อให้ฟังเหมือนอย่างคนที่ได้รับการสั่งสอน ถ้าเราสามารถช้าลงนานพอที่จะ รับรู้ความรู้สึกกับสิ่งที่ผู้คนกำลังเผชิญอยู่ พระเจ้าต้องการใช้คุณ และพันธกิจของการให้กำลังใจเป็นงานรับใช้ที่ทรงพลังผู้คนมากมายกำลังท้อแท้ และสับสน และมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น พวกเขาต้องการใครสักคนที่ห่วงใยเขาใครสักคนที่รับฟังและเติมเต็ม คุณมีความสามารถ ที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกดีขึ้น ผู้คนอาจจะจำสิ่งที่คุณพูดไม่ได้แต่พวกเขาจะจดจำเสมอว่าคุณทำให้พวกเขารู้สึกยังไง คุณรู้ใช่ไหม ฉันชอบมาก พวกเขาอาจจะจำสิ่งที่คุณพูดไม่ได้ แต่เขาจะจำสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกได้ ปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดในโลก โปรดจำไว้ว่าพระเยซูไม่นับถือใคร รู้จักพระคำและพูดพระคำ พูดพระคำและรู้จักพระคำ ชนชาติอิสราเอลบ่นและเปิดประตูให้กับมารซาตาน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อเก้าและสิบ อย่าให้เราลองดีพระคริสต์เหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำและต้องพินาศด้วยงูร้าย และพวกเขาก็เปิดประตู เขาสามารถล็อกให้แน่นไม่ปล่อยให้ศัตรูเข้ามา เพราะพวกเขาบ่นไม่หยุดหย่อน พระเจ้าทรงเหนื่อยหน่ายที่จะฟังพวกเขาบ่น และฉันจะพูดด้วยรอยยิ้ม พระองค์ทรงเหนื่อยหน่ายกับคำบ่นของคุณ และของฉัน ผู้หญิงคนที่อยู่ในสำนักงานของเราที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ทำให้ฉันประหลาดใจ ทุกๆสิ่งที่เธอต้องเผชิญ เราไม่เคยได้ยินเธอบ่นออกมาแม้แต่คำเดียว ไม่เคยเลย สักครั้งเดียว ฉันขอบอกว่าฉันประทับใจมากบ่น บ่น แล้วก็บ่น ฉันมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งสำหรับคุณที่โต๊ะข้างนอก พลังของการขอบคุณ มีใจขอบคุณ มีหลายสิ่งที่ โอ้ พระเจ้า มีหลายสิ่งที่เราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ ยิ่งเราขอบคุณพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะบ่นน้อยลง เพราะมันจะเปิดตาของเราให้เห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงอวยพรเรา และทำเพื่อเราใช่เรามีปัญหา คุณมีปัญหา แต่ฉันพูดได้เลยว่าทุกคนในที่นี้มีพระพรมากกว่าปัญหาของพวกเขา เราทุกคนมีพระพรมากกว่าปัญหาของเรา และถ้าเราจดจ่ออยู่กับพระพร ฉันขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ให้ฉันทำ แต่ใช่ค่ะ มันเป็นงานที่หนัก ฉันทุ่มเทชีวิตในสิ่งที่มีความหมาย ฉันทิ้งมรดกเอาไว้ให้คุณทุ่มเทชีวิตในสิ่งที่มีความหมาย ให้เราเป็นคริสเตียนที่แท้จริง ฉันจะอ่านพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งแล้วก็จะปิดการประชุมสำหรับวันนี้ แต่คุณจะอยู่ที่นี่พรุ่งนี้ทั้งวัน เราเคยสังเกตในพระธรรมอิสยาห์ไหมที่บอกว่าเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่าท่านก็ไม่ปริปากเลย ฉันเคยรู้สึกผ่านหัวฉันไป และฉันเห็นในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสามสิบ มันเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูใกล้ที่จะไปเยรูซาเล็ม และผ่านความเจ็บปวดในสวนเกเสมนี การทดลองและการเฆี่ยนตีและสิ่งต่างๆที่พระองค์ต้องเผชิญจนถึงไม้กางเขน พระองค์ทรงพูดบางอย่างที่น่าสนใจต่อสาวกของพระองค์ พระองค์กล่าวว่าเราจะไม่สนทนากับพวกท่านนานอย่างนี้อีก มารจะไม่มีสิทธิอำนาจเหนือเรา และเราจะไม่ให้มัน ลองคิดดูค่ะ พระองค์ทรงอยู่ในการต่อสู้ เพื่อไถ่บาปให้มวลมนุษย์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงพูดอะไรเราจะอยู่เงียบๆ คุณรู้อะไรไหมเพราะเมื่อเราเจ็บปวดและถูกกดดัน นั่นจะเป็นเวลาที่เราจะพูดในสิ่งที่โง่เขลา พระเจ้าพระองค์ไม่รักลูกเหรอ อย่าพูดอย่างนั้นเลย พระองค์ไม่เคยหยุดรักคุณแม้แต่วินาทีเดียวและพระองค์จะไม่รักคุณมากไปกว่าที่ทรงรักคุณอยู่ในตอนนี้ เราไม่ได้รับความรักเพราะว่าเราประพฤติตัวดีแต่เราอยากประพฤติตัวดีเพราะพระเจ้ารักเรา ให้เราทำบางอย่างเพื่อพระเจ้าให้เรายิ้มและมีความสุข และหยุดบ่นได้แล้ว เลิกประชดชีวิตตัวเองและเลิกน้อยใจในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ทำในสิ่งที่เราขอ พระองค์ทรงถูกข่มเหงกระนั้นพระองค์ก็ไม่ปริปาก พระเจ้าเราอธิษฐานในพระนามพระเยซู ที่พระองค์จะสอนเรา ให้เรานิ่งสงบในความยากลำบาก และมั่นคง ใช่มันจะเจ็บปวดมันจะเจ็บปวดในเวลาที่ลำบากและ โดยเฉพาะถ้าเราไม่พูดถึงสิ่งนั้น มันจะเจ็บมากๆและดูเหมือนว่าการบ่นกับใครสักคนจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่ก็ไม่มีอะไรดี พระเจ้าขอช่วยเราที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์ในแบบที่พระองค์ต้องการ และฉันจะพูดสำหรับเราทุกคน เราจะยังรักพระองค์แม้พระองค์จะไม่ทำอะไรเพื่อเรา เรารักพระองค์ ในพระนามพระเยซูอาเมน วันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ฉันยังเหลืออีกห้าประการในบทเรียนแรก คุณอยากรู้ไหมว่าที่เหลือนั้นคืออะไร ฉันจะเริ่มสอนที่เหลือในวันพรุ่งนี้ ประการที่สี่คือการเชื่อฟังส่วนตัว ฉันรู้ว่าคุณจะต้องชอบฟังเรื่องการเชื่อฟัง ประการที่ห้า เอาชนะสงครามด้วยความรัก เป็นเรื่องโปรดของฉัน การรักผู้คน ความรักไม่ใช่ความรู้สึกกับใครสักคน แต่เป็นวิธีที่คุณปฏิบัติต่อเขา ฉันไม่ชอบคุณแต่ก็ทำดีกับคุณได้ ฉันไม่ชอบคุณแต่ฉันอธิษฐานเผื่อคุณได้ ฉันไม่ชอบคุณแต่ก็ยังช่วยในสิ่งที่คุณต้องการได้ อาเมนไหม เชื่อในส่วนดีของเขา อภัยให้กับคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณหรือทำให้คุณไม่พอใจ ถึงแม้ว่าเขาไม่สมควรได้รับการอภัย แต่เราควรได้รับสันติสุข ประการที่หก รู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ สวมเกราะแห่งความชอบธรรม ประการที่เจ็ด เห็นไหมที่รักฉันอ่านได้ทั้งเจ็ดอย่าง ประการที่เจ็ด อธิษฐานทันทีที่เห็นสัญญาณของปัญหาต่างๆ อธิษฐาน อาเมนไหม?